หลังกันต่อครับรอบแปดทีมคู่ที่สามเขี้ยวเงินสีม่วงสีเหลืองเสือกเอฟซี ผู้ตัดสินฝั่งนี้ทรงพลไว้หอมครับ ฝั่งโน้นประธานรัฐชัยนา
อย่างเราพูดคุยทางนี้มันได้ยินเข้าไปข้างในไม่ได้ไม่ได้ยิน
ผู้สาประตู หลังฝั่งนี้ครับศิวากรบุตรศรีเปิด ซ้าย ขวาเจ้าทางขวายี่สิบห้า ยี่สิบห้ากระชากขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังมาให้นนทชาสาราย มาทางแคบจี เปิดไป แต่ฝั่งนี้ครับ รัฐ รัชทั้งประเสริฐดีอ่าผิดขอไปครับ ชัด ชัดช่าง ชัดชลัดชัดช่างอ่าผิดขอไปครับ ทุ่มไป ยกมาได้ครับตรงนี้ นนทชาสาหร่ายพักบอลตรงนี้โอ้โหลูกเก๋าเลยครับ ล็อกหลบ นนทชาเปิด ยิงไม่ถึงเปิดอย่างของบอลได้เหนียวพลิกไปทางแคบยิงติดบล็อกโอ้โห โดนบังไว้ได้โดยกิติทัศน์สารสิงห์ ในมุมของทางฝั่งทีมเสือเอฟซี ลงยักษ์มาครับนี่ เสือเอฟซี มาเจอเขี้ยวเงินครับ หรือว่า
เห็นเลยเบอร์เก้า
ใครจะได้ไปต่อในรอบรองชนะเลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยหน่อยดิ ขอพี่คุยหน่อยได้ไหม
เบอร์เก้า เติ้งรู้เรื่องไหมเนี่ย
แต่มุมของทางฝั่งทีมเสือเอฟซีนนทชาสาราย ปาดเลียดเข้ามาโอ้โหไม่ตรงกรอบลูกนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวยิงเข้าจนได้เลย
มีโอกาสบุกมาเป็นระยะระยะเหมือนกัน ทางฝั่งเสือเอฟซี
ตัวเองก็ไม่ยอมวางเนาะ
เออคุยกับพี่แค่หน่อย
กิติทัศน์สารสิงห์ เปิดไกลมา ตรงลูกโม่งโอ้โหออกไปเลย
คุยใครก็ได้อย่าคุยกับพี่แค่นะถ้าคุยกับพี่แค่นะจะรู้ทุกเรื่องอ่ะ
ปากดี
สิงให้เป็นลูกแต่มุมของทางฝั่งทีมเขี้ยวเงิน
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
เขี้ยวเงินจะเปิดวิ่งมาครับวายุยอดฉุน วายุ เปิดมาหน้าประตูมาเซฟบล็อกออกไปได้ครับตรงนี้ธิวากรบุตรศรี
เปิดสวยเบอร์สิบสี่เนี่ย
เออ ทุ่มเข้ามา เสือเอฟซีได้บอลบ้างครับทางหมายเลขห้าแต่ใส่เบอร์มาไม่ผ่านกองหลังฝั่งนี้เดาได้ครับณัฐพล ศรีดงบับ นนทชาสาลายกระชากไปเองแม่ฝังไว้ดีครับกิติชัดสารสิงห์นนทชายิงลูกยากโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับจากความสามารถล้วนๆของหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนนทชาสาหร่ายยิงประตูให้เสือกเอฟซีขึ้นนำไปนะครับ
ว่าแล้ว
หนึ่งต่อศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ เอาแล้ว
ที่ไหนนะ ที่ไหน ใครได้ใช่ไหม
ทีมมีชัยเฟอร์นิเจอร์บอลอาวุโส โอ้นี่ มาได้ไหมลูกนี้วายุยอดฉุนวายุ โดนเข้าฟาว ผู้เสียให้ทางฝั่งทีม เขี้ยวเงิน ได้เล่นลูกฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไปครับ มีกิติทัศน์สารสิงห์ยิงคู่กับวายุยอดฉุนหมายเลขสิบสี่ กิติทัศน์ ลูกระยะหวังผลได้เหมือนกันลูกยิงไกลๆนี่ จังหวะและโอกาส บอกโอ้โหได้ไงว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วเชียวหมายเลขสิบสี่ครับวายุยอดฉุนยิงประตูไกลโอ้โหฟรีคิกระยะ กี่หลาไม่รู้เนี่ยนับไม่ถ้วน โอ้โห
ยิง ยิงได้สวย
โอ้โหเฉียบขาดครับลูกนี้
และทุกเกมที่มันทำเนี่ยโหทำได้สวย
โอ้โห
เออมันยิงเด็ดขาด
วายุยอดฉุนยิงประตูให้เกี่ยวเงินขึ้นนำไปนะครับเอาเลยครับเสือกเอฟซีโดนนำไปก่อนแล้วครับ นัดที่แล้วนำเขาตอนนี้ โดนเขานำ โอ้โหนี่บัง กระชากมาก อ่าผู้สินสองผลไม้หอมไม่ลังเลครับ
คนละลูกแล้วมั้งอาจารย์
อ่า เอาแล้วครับเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของทางฝั่งทีมเสือกเอฟซี เอาแล้ว
มันได้กี่ลูกกันเนี่ยสองหนึ่งเลือดเท่าไหร่สองหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่ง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 
อ๋อหนึ่งหนึ่งเหรอ
ครับ
เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ
พอไอ้ทางวันเจ็ดสิบเจ็ดยิง
อ๋อเจ็ดเจ็ดยิงไปแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อ
พออีกไม่กี่นาทีก็ ลูกฟรีคิกกันในสิบสี่
อ๋อ นนทชาสาหร่ายเออใช่ลูกเมื่อกี้หนึ่งเท่าครับลืมไป อีกแล้วผมว่าแล้ว
แก้ว
โอ้โห
ยิงดีจริงๆเด็กคนเนี้ย
โอ้โหนนทชาสาหร่าย
ไอ้เบอร์สิบสี่ของนี่ด้วยเนี่ยเขี้ยวเงินเนี่ย ยิงดีตัวที่ยิงนี่เนี่ย
โอ้โห
ยิงพอกันนะ
โอ้โหจังหวะใครจังหวะมันเลยครับตอนนี้ สองหนึ่งครับสาวนี่
ไอ้ไอ้เบอร์เก้า
โดนตีเสมอเมื่อสักครู่หนีห่างไปอีกเป็นสองหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ดนนทชาสาหร่าย
แป๊บเดียวเอา
อ่า โอ้โห โอ้เสียงบอกลูกนิ่งๆแล้วลูกเริ่มเล่นต้องเป็นลูกนิ่ง จะไปกิ้งลูกเล่นไม่ได้ ไหลขวามาให้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ขวาไปไปทางแคบไม่ได้ครับลูกนี้ อึ่งช่างรอ เอาบอลลงมาได้ไหมเขี้ยวเงินวสินอุบลรัศมีออกขวา ไปแล้วลูกนี้วายุยอดชุดบอลมา วสินยิงใส่ค่อยข้ามคานโอ้โห การครับ ยิงใส่ค่อยไม่ลูกไม่เป็นใจครับ สอดใจลูกมาไป ลูกเหินข้ามคานเริ่มใหม่ครับทางฝั่งทีมเสือกเอฟซีนนทชาสารายนนทชากระชากโอ้โหเกี่ยวข้าวอาบได้ตังเกี่ยวขาหลังก็เสียใบเหลืองสิครับ
ตังเลยนะจ้าเกี่ยวขาหลัง
เออ
เสียตังค์แล้ว
เออ
เอาอีกแล้ว
อ๋อฟรีคิกอีกแล้วครับ ทางฝั่งทีม เสือกเอฟซี โอ้โห เสือกเอฟซี มีชิงที่สามไม่มีนี่ มีชิงที่สามป่ะมีป่ะมีชิงที่สามป่ะ
นะครับ
ชิงที่สามมีชิงที่สามไหม
มันมันมันต้องชิงครับแต่แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าชิงที่สามมันไม่รู้แล้วว่ามันถ้ามันพวกพวกเดียวมันจะแบ่งกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
สามร่วมที่สามของร่วม
อ๋อที่สามที่สามครองร่วมแล้ว
จะชิงที่หนึ่งอย่างเดียว
ถึงทีหนึ่งอย่างเดียวนนทชาสลายล็อกไปโอ้โหจิ้มมาทีโดนแตะเคี้ยวมาทันครับตรงนี้ บอลบุกมาอีกครั้งของทองขวางไปได้ครับโอ้โหนี่ หัวเสียอุบลรัศมี โอ้โหหัวเสียบอกไม่ฟาว โอ้ โอ้ยิงเปิดสกัดโตกลับไปทีครับเกียรติทัศน์สารสิงห์เปิดโด่งไป บังไว้ได้ไหมลูกนี้ ณัฐพลศรีดงบับ โดนตัดได้เหมือนกันลูกนี้จ่ายลูกออกขวาลูกนี้ องค์ช่างรอ มา ณัฐพลศรีดงบับ โดนสกัดโตกลับมา ขวาสั้นมาโอ้โห แต่นายจีนเพชรโดนเข้าฟาว เดี๋ยวคิดก่อนฝั่งทีม เสือกเอฟซี นำอยู่สองต่อหนึ่งครับ สีเหลืองนำอยู่
เฮ้ย จบเกมแล้ว จะเอาแต่กี่
<laughs> หมายเลขยี่สิบห้าครับ ยิงไกลไป แต่ผู้เล่น ชัชรัตน์ประเสริฐดีออกไปครับ ชัดจะทั้งว่าชัดจะทั้งประเสริฐดีอ่านผิดขออภัย
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ก็ถาม อยู่ไกลด้วยอะ
เดี๋ยวนี้ภาษาไทยเขียนแล้วต้องแปลกันอีกครั้ง
บางครั้งเราไปอ่านของเขาผิดชื่อเขาเขาผิดเนี่ยเรา
เออ อายเขา
มันลำบากนะเนาะ
อายเขา
เออ เออ
เขาชื่ออีกอย่างนึงไปอ่านชื่อเขาอีก
เล่นสั้นเออสมมติเขียนบัตรแล้วฟุตบอลเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขียนลายมืออ่านยาก นอกจากผู้จัดการทีมที่ลายมือดีๆเอาโต้กลับมาครับตรงนี้ โอ้โห
เขียนมาอย่างก็หมอสั่งยา
มันฟิตชิบหายไอ้บ้า
ทุ่มไปโอ้โหลูกนี้ วสินอุบลรัศมี
ฟิตก็ไม่ออกแล้ว
แต่ผู้ตัดสินส่งบอลไปของเป่าให้ทางฝั่งทีมเสือกเอฟซีเปิดไปให้นนทชาสามลายนนทชา
สามสี่ช่วงแล้ว เล่นไม่ออกแล้ว หมด
เจอกับชัดรัตน์ประเสริฐดี ชัดจะทั้ง บอลทุ่มของทางฝั่งทีมนี่ครับ ชัดจะทั้งประเสริฐดีทุ่มมา ไปได้ครับลูกนี้วายุยอดฉุน เปิดเข้ามาเอ้า กิติทัศน์สารสิงห์กิติทัศน์หนอนแย่งมา แสดงว่าเสื้อสีเหลืองครับเสือกเอฟซี
ชนะอะไรแล้ว
เตรียมเลยนะครับสาสิงโตเอฟซีกับหนองขามนะ
เอา
เรามาดูคู่นี้อีกเหมือนกัน
สองต่อหนึ่งครับ
นะครับเพื่อนเตะเพื่อน
ชาสาหร่ายสองประตู ฝั่งเขี้ยวเงินได้มาจากหมายเลขสิบสี่วายุยอดฉุน
ถ้าไงมันเข้าเดี๋ยวเรามาคัดเอา